เสียงล้อกระเป๋าเดินทางครูดไปตามพื้นซีเมนต์ ที่แตกร้าวของหอพักเก่า ใบหน้าของเมย์แสดงความเหนื่อยล้า หลังจากขนของขึ้นมาถึงชั้น3ของตึกเก่าทรุดโทรม หอพักแห่งนี้ตั้งอยู่ในซอยเปลี่ยวห่างจากถนนใหญ่พอสมควร มันดูเงียบจนผิดปกติสำหรับหอที่บอกว่าเต็มเกือบทุกห้อง แต่เธอก็ไม่คิดอะไรมาก เพราะค่าเช่าถูกกว่าหออื่นๆ ใกล้มหาวิทยาลัยเกือบครึ่ง อยู่ห้อง 307 ใช่ไหมหนู เสียงหญิงชราดังขึ้นจากข้างหลัง เมย์หันไปเห็นป้าคนหนึ่งในชุดแม่บ้านถือไม้กวาดเก่าๆ เดินเข้ามาช้าๆ ใบหน้ามีรอยย่นและตาคมจ้องมองเมย์นิ่งๆ ป้าชื่อป้าลำไย ดูแลหอนี้อยู่ทุกวัน เธอยิ้มจางๆให้ เมย์ยกมือไหว้แล้วตอบอย่างสุภาพ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเมย์เพิ่งย้ายมาอยู่ ป้าลำไยพยักหน้าเบาๆ ก่อนจะพูดต่อโดยไม่สบตา ถ้ากลางคืนได้ยินเสียงอะไรแปลกๆอย่าออกจากห้องนัก โดยเฉพาะถ้าได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ เมย์นิ่งไปเล็กน้อยก่อนจะหัวเราะเบาๆ ป้าแกล้งหนูหรือเป